เป็นพี่น้องกันไหม
จ้างเขารายเดือนคน
ผมก็อยากได้แบบว่ามา อุ้ย
เป็นต้องสะเก็ดเงินด้วย
สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ตามพี่สุดามานะครับ ที่บ้านโรงระนะครับตำบลตูม รู้จักพี่สุดาเลยครับนี่เจ้าของสวนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาเห็นบรรยากาศแล้วครับ อย่างนี้เขาว่าบ้าไหมเนี่ย ฮะ
ก็
คิดว่าบ้าไหมทุ่งนานี่เปลี่ยนเป็นปลูกอ้อยเนี่ยพี่สุดาคิดยังไงครับปลูกต้นยางนาเนี่ยในที่นา นี่คิดปลูกกล้วยเนี่ยเขาทำนากันเราทำยังไงเนี่ยทำไมเป็นอย่างนี้
แนวคิดของตัวเองเนาะก็เป็นแบบความรู้สึกว่าเราทำนามาหลายปี
เป็นยังไง ครับ
มานานแล้วเนาะตั้งแต่เริ่มอายุ20ละตอนนี้เรา50กว่าๆละ
ฮะ ครับ
เหมือน30กว่าปีที่ทำนาแล้วไม่ได้อะไรมันมีแต่หนี้กับหนี้เนาะ
แล้วก็ทำซ้ำๆทุกปีด้วย <laughs> ครับ
ใช่แล้วต้องทำทุกปีทำเสร็จแล้วก็ลงทุนใหม่เนาะมันก็เลยไม่ได้อะไร
ฮะฮะครับผม ครับผมทีนี้พี่สุดาก็หันมาปลูกยางนาแทนแล้วครับ
เออ
ใช่
เออ
แทนการทำนานะครับเพราะปลูกครั้งเดียว
เออ
ปลูกครั้งเดียว
นะครับแล้วได้อะไรบ้างครับ
ก็ได้ทั้งกิ่งไม้เนาะเพื่อที่จะทำถ่าน
ครับ ฮะฮะ
เสร็จแล้วเราก็จะได้ในส่วนของต้นไม้ซึ่งคล้ายๆกับยิ่งกว่าทองคำเนาะ
เป็นบำนาญให้เรา
เป็นบำนาญซึ่งเวลาที่เรา60ปีไปเนี่ยเราก็จะมีในส่วนตรงนี้ไว้ให้ลูกหลาน
ครับผม ครับ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้ไม่ได้บางคนบอกว่าอายุ50แล้วทำไมกล้าปลูกจะได้ใช้ไหม
เออ เออใช่ใช่
เออ
ใช่แต่ตัวเองไม่ได้คิดแบบนั้นตัวเองคิดว่าเราไม่มีมรดกให้ลูกหลานซึ่งนาผืนนี้มันมีแค่8ไร่
ครับ ครับ อ๋อ
เออ
ซึ่งนา 8ไร่ถ้าเราทำนาอย่างเดียวมันก็ไม่มีอะไรเนาะเราก็คิดว่าเราทำบำนาญไว้ให้ลูกหลาน
ครับผม
อืม
ซึ่งจะทำให้ เป็นคันนาทองคำต่อไปซึ่งในคุสะในปกติบางคนบอกว่าปลูกของพวกนี้มันไม่ได้กินแน่นอน
ใช่ อ๋อนี่คือความเชื่อที่เขาบอกต่อ
ใช่ <laughs> ใช่
เป็นช่วงๆมาเนาะ
คือคนแก่เมื่อก่อนเนาะเขาก็จะบอกว่า
ฮะฮะ ครับ
อย่างมะพร้าวเนี่ยเขาบอกว่าปลูกที่นายังไงก็ไม่ได้ผลไม่ได้กินเพราะว่ามันจะอยากอยู่ใกล้คนมันจะหอมกลิ่นคนอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ ครับ อ๋อ
อืม
เป็นความเชื่อ
คือเราก็อยากลองดูว่ามันใช่ไหมกับคำพูดที่คนอื่นพูด
ครับ เป็นการพิสูจน์เนาะพี่สุดาเนาะ
ใช่ใช่
พิสูจน์โดยไม่ต้องไปเชื่อใครเราเชื่อตนเองเลยแต่ผมเชื่อมั่นว่าสิ่งที่พี่สุดาทำเนี่ยมันถูกต้องแล้วล่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
จริงๆปัจจุบันเรื่องของต้นไม้มาแรงไหมพี่
ใช่ใช่มาแรงมาก <laughs> มีความหวัง
มาแรงไหม มีความหวังเนาะ นะครับ นี่มาดูยุทธศาสตร์ของพี่สุดากันในการปลูกยางนาในการปลูกมะพร้าวปลูกตะไคร้เนี่ยสังเกตดูไหมครับว่าจะมีอะไรนำครับพี่สุดาปลูกกล้วยใช่ไหม
ปลูกกล้วยค่ะตอนแรกเราลงกล้วย
ครับ
อืม
ซึ่งกล้วยเป็นพืชที่ปลูกค่อนข้างง่ายเนาะ
ครับ
ค่ะไม่ค่อยดูแล
เหมือนชื่อเลยเนาะสมชื่อเลยเนาะ
ใช่ กล้วยกล้วยค่ะ
กล้วยกล้วยเนี่ยมาดูกันครับนี่เดินดูในภูสะนี่ครับมียุทธศาสตร์กล้วยกล้วยนำเนี่ยจะมีต้นยางนา
อืม
ทุกกอเลยครับเนี่ย
โอ้ทำไมนี่ปลูกกี่ปีแล้วเนี่ย
อันนี้เพิ่งปีที่สองค่ะ
กี่ปีแล้วพี่
อู้ ต้นยางนาปีที่สองแล้วครับเนี่ย
ฝั่งนี้จะมีน้ำ
ครับครับเดี๋ยวไปดูครับ
เดี๋ยวเก็บรายละเอียดมาเรื่อยๆ
ครับ
เดี๋ยวไปดูวิธีการปลูกต้นไม้บนคันคูสระแล้วก็ที่นาที่พี่สุดาได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่กันนะครับ ว่าพี่ได้น้อมนำศาสตร์พระราชามาใส่สวนในการทำ ปลูกต้นไม้ทำสวน แบบผสมผสานด้วยวิธีไหนนะครับ อย่างเห็นร่องน้ำเนี่ยจะเป็นการทำคลองไส้ไก่ เดี๋ยวพี่สุดาไปบอกพวกเราว่าทำแบบไหนยังไงนะครับ ตามมาเลยนะครับ
ครับ อืม
โอ้นี่ไงพี่ โอ้นี่เป็นร่องสวนเลย นี่ครับนี่มีชัดเจนที่อยู่ในนี้ชัดเจนเลย นี่ครับตรงนี้
อืม
นี่ครับร่องสวนครับแต่ว่าร่องสวนของอีสานนี่ไม่เหมือนร่องสวนภาคกลางนะ
อือฮึ
ถ้าร่องสวนภาคกลางเนี่ยเขาจะลงไปแจวเรือได้เลยนะครับ
อือฮึ
ขนาดใหญ่
ใช่แต่นี่เป็นร่องสวนยังไงพี่เนี่ยเป็นร่องอะไร
เป็นเขาเรียกว่าคลองไส้ไก่ค่ะ
ครับครับ
อืม
คลองไส้ไก่ซึ่งทำให้มันมีพื้นที่ในการออมน้ำ
ครับมีประโยชน์ในการออมน้ำเหรอพี่
ซึ่งคูสระ ใช่ ซึ่งคูสระแบบนี้มันเป็นดินเหนียวเนาะถ้าเราสูบน้ำใส่มันก็จะออมน้ำไว้เพื่อที่จะกระจายความชื้น
อ๋อ อ๋อ อ๋อมันก็
กระจายความชื้น
ค่อยๆน้ำที่อยู่ในคลองไส้ไก่ค่อยๆซึมไปใส่ต้นไม้เราใช่ไหมครับ
ค่อยซึมค่อยซึม ใช่ใช่
อืม
สังเกตดูว่าต้นไม้ต้นมะพร้าวที่พี่ปลูกข้างๆเนาะ เมื่อก่อนที่ยังไม่มีคลองไส้ไก่จะแดงเหลือง แต่ตอน
อ๋อ
อืม
นี้พอมันได้น้ำมันก็จะชุ่มชื่น
โอ
ครั้บผม
สวยงามมาก
อืมอืม
พี่สูบใส่บ่อยไหมครับนี่
ก็อาทิตย์ละครั้งค่ะ
อาทิตย์ละครั้งคือเราปล่อยให้มันซึมหายไปบน
ใช่พอหายเสร็จแล้วก็สูบใส่ใหม่
อ๋อครับผมนี่เป็นภูมิปัญญานะครับเป็นการน้อมนำศาสตร์พระราชาเรื่องของการจัดการน้ำ
ค่ะ
ดึงมาจากแก้มลิงแก้มลิงเนี่ยเราจะมีขุดอยู่1 ไร่นะพี่เนาะ
ค่ะ
ทำแก้มลิงไว้เป็นสระ ด้วยขุดแบบ ขนาด1 ไร่เลยนะครับแล้วดึงน้ำมาใส่คลองไส้ไก่
โอ้อยู่ตรงนู้นนะครับ
นี่เพื่อที่จะเลี้ยงต้นไม้ที่เราปลูกในแปลงตรงนี้
ค่ะ แล้วพี่ก็มีแนวคิดว่าพี่จะเอาขี้วัวขี้ควายมาเทลงใส่ในนี้
อ๋อเป็นการหมักปุ๋ย
ใช่เป็นมันหมักปุ๋ยแล้วก็คิดว่าถ้าปุ๋ยตายแล้วพี่ก็จะอาจจะมีการเอาพวกผักขะแยงพวกผักพายพวกอะไรลงมาอีก
อ๋อครับผม
อืม
มันจะมีรายได้เสริมอีกทางหนึ่ง
คือพี่สุดากำลังคิดว่านอกจากการใช้ประโยชน์เอาคลองเนี่ยส่งน้ำไปใส่ต้นไม้แล้วเนี่ย
อืม
ค่ะ
การเอา ปุ๋ยคอกที่มันจืดแล้วมาหมัก
ใช่
ให้มันเป็นน้ำหมักปุ๋ยเนี่ยเสร็จแล้วมันสักระยะหนึ่งมันจะจืดเนาะพี่เนาะแล้วก็สามารถเอาผักพืชน้ำที่มันอยู่ในน้ำได้อย่างผักพาย
ใช่ เอาผักพืชผักน้ำพืชน้ำมาใส่ เราก็จะได้ผลพลอยได้
อืม
ผักบุ้งผักแว่นผักอะไรเนาะ
ผักพายผักบุ้งผักแว่น
ครับผม
ผักขะแยงอะไรอย่างเงี้ย
เห็นบางทีมันมีแบบเขาเรียกว่าเป็นเผือกน้ำด้วยนะใ
อืม
ใช่
ส่ได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็สร้างมูลค่าเพิ่มตรงนี้
อืม
คิดว่าคือทุกตารางนิ้วของที่นี่จะให้มีมูลค่าเพิ่ม
โอเคน่าสนใจมากเลยครับเดี๋ยวเราตามพี่สุดาอีกทีนึงเดินมาดูรอบๆเลยครับเนี่ย
อืม
นี่เพิ่งสูบไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไม่ใช่เนี่ยประมาณนั้นไหม
ค่ะก็อาทิตย์ที่แล้ว
ครับ ลักษณะเป็นการผสมผสานแบบเกษตรปราณีตนะครับ
ค่ะ ตรงขอบนี้ก็จะเป็นหญ้าเนเปีย
แล้วมีมะพร้าวด้วยเนาะ
อืม
ค่ะ มีมะพร้าวมะพร้าวทุกกอเลยค่ะ ก็
ครับ
จะสับระหว่างกอนั้นกอนี้ไม่ใส่ก็จะใส่กอนี้
ครับน่าสนใจมากเลยครับระยะ
อืม
ค่ะ
ของเขาเนี่ยฮะระยะห่าง
ระยะห่างก็คือจะสับ
มะพร้าวก็ประมาณสัก5 เมตรนะครับประมาณ 5 เมตร
ค่ะต่อต้น
พันธุ์อะไรครับเนี่ยพี่สุดา
ครับผม
อันนี้มะพร้าวน้ำหอมค่ะ
โอ้ โอ้
แล้วก็ระหว่างมะพร้าวกับกล้วยนี่ก็จะมีหญ้าเนเปียด้วย
ก็จะมีหญ้าเนเปียด้วย
อืม
นี่มีข่า
มี
โอ
ด้วย
ค่ะ
้
โอ้มีทุกอย่างเลยครับนี่ใช้พื้นที่ได้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยครับนี่
ค่ะ มีทุกอย่าง
นะฮะ
พยายามให้เป็นประโยชน์สูงสุดค่ะ
ครับผม
โอ้โห
อีกหน่อยก็จะมีพืชน้ำในร่อง
ค่ะ
ไส้ไก่แล้วอีกนะฮะ
ถ้าเป็นไปได้ก็จะปล่อยปลาด้วย
เยี่ยมเยี่ยมจริงๆพี่ถ้าปล่อยปลาผมอยากแนะนำพี่ว่าเอา
ปล่อยปลาไป
ระวังคลองไส้ไก่เชื่อมกันได้
จ้ะ
เนาะ
จ้ะ
ถ้าเราเชื่อมกันได้เนี่ยน้ำมันไป
ว่าจะเชื่อมต่อกันอยู่ค่ะ
ถึงกันเนาะ และปลาก็จะหากินตามร่องไปเลย
โอ้
ใช่ อันนี้พี่ก็จะลงข้าวโพด ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
โอ้
ข้าวโพดหน้าแล้ง
อันเนี้ย อันนี้ลงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ประมาณ4
ครับ
ไร่เนี่ย
เออเออ
ฝั่งโน้นก็จะเป็น
หญ้า
หญ้าเนเปีย
ครับ
ซึ่งคนหลายๆคนบอกว่าพี่บ้า
บ้าแล้วล่ะ ที่เขาให้ทำนาครับ
เข้าขั้นละ เออ
เพื่อนๆพี่สุดาบ้าแล้วล่ะ
โอ้
มาปลูกข้าวโพดมาปลูกหญ้าเนเปียมาปลูกอ้อยเนี่ยมันไม่ใช่แล้วนะครับแต่มันเป็นวิถียั่งยืนนะครับนะพี่เนาะ
เออเออ เออเออ
ค่ะ
เออ
จากการทำนาเมื่อก่อนพี่ทำมากี่ปีนะ
ก็ประมาณ30 ปี
30 ปีนี่ปีละ 1 ครั้ง30
เออ
ค่ะ
ครั้ง
เออ
บทสรุปคือ
มีแต่หนี้กับหนี้
ไม่ยั่งยืนใช่ไหม
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวมันยั่งยืนกว่านะครับน่าสนใจนะครับน่าสนใจ
เออ เออ เออเออ
นะฮะมาทางนี้
ไปต่อพี่
โอ้พี่ยางนากี่ปีแล้วครับนี่
อันนี้ปีที่สองค่ะรุ่นเนี่ย
ปีที่ 2นะครับพี่ยางนามีเห็นเขาบอกมีเห็ดมีอะไรด้วยใช่ไหม
โอ้โห โตเร็วยังวะ
ค่ะลง เชื้อเห็ดลงตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ
เนี่ยถามพี่สุดาดูว่ามีเชื้อเห็ดด้วย
เออ
ค่ะ
เขาบอกปีที่3ที่4จะมีเห็ดเนาะ
อืม
เหรอ
นะครับนี่
คงจะประมาณนั้นแหละค่ะ
เนี่ยจะมีรากขึ้นมาเป็นเห็ดละโงกเห็ดเผาะ
ค่ะ เห็ดละโงกเห็ดเผาะ
เห็ดป่าขึ้นนะครับ นี่เป็นการพึ่งตนเองแบบว่าไม่ต้องมีต้นทุนอะไรมากเลยครับ
อืม
อาศัยปลูกไม้เขาเรียกว่าไม้3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับตามศาสตร์พระราชา
อืม อืม
นี่พี่สุดาก็เป็นบุคคลต้นแบบอีกคนหนึ่งของอำเภอปรางกู่เรานะฮะ
อืม
ท่านที่สนใจแนวทางนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาดูเยี่ยมชมสวนพี่สุดาได้ไหม
ได้ค่ะ
ติดต่อพี่สุดาผ่านเบอร์ไหนยังไงพี่ช่วยบอกนิดนึงเผื่อเพื่อนๆอยากมา
ค่ะ
นะครับ
099ค่ะ
ครับ
020 5813ค่ะ
ครับโทรมาก่อนล่วงหน้าเนาะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าคิว
ถ้าเข้าไปดูในไลน์เนาะในเฟซในไลน์ก็ได้นะคะก็
ครับ
ชื่อสุดาดาสีค่ะเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
ถ้าเป็น Facebook เนาะถ้าเป็นไลน์ก็เป็นภาษาไทยสุดาดาสี
ครับ ครับ เป็นอินเตอร์นิดนึงนะฮะ
ค่ะ
อืมอืมอืม
<laughs>
เพื่อจะเชื่อมโลกเพราะว่าความรู้แบบนี้
คือ
ค่ะ
ถ้าท่านติดตามเรื่องราวของการออกเขาเรียกว่าออกงานเนาะงานจิตอาสาเนี่ยจะเจอพี่สุดาประจำ
ค่ะ ค่อนข้างเยอะมาก
เยอะมากนะครับ
นี่ก็ไปเพิ่งกลับมา
ตามสื่อ ครับ
อืม
เป็นบุคคลที่เป็นต้นแบบ ผู้มีจิตอาสา
เออ
ของอำเภอปรางกู่นะครับเพราะว่างานไหนงานนั้นเราจะเจอกันนะพี่เนาะ
เออ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นการปลูกป่า
เออ
เจอกันทุกที่กับเด็ดนง
เก็บขยะ เก็บขยะอาสาธกสอาสาพชเจอกันหมดเลยนะครับ
ใช่
เออ
นี่
ทุกครั้ง
เออ
เป็น เขาเรียกว่าเป็นแบบอย่างที่ดี
อืม
นะครับ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้ เอาแบบอย่างของพี่สุดาแล้วก็หลาย ๆ ท่านที่เป็นไอดอลของเรานะครับ ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่ เขาเรียกว่าจุดประกายเนาะจุดประกายสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นเนาะพี่เนาะเพราะก่อนที่พี่สุดากับผมจะทำอย่างเงี้ยเราก็ดูคนอื่นเหมือนกันเนาะดูครูบาอาจารย์ดูปราชญ์หลาย
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ๆ ท่าน ดูบ่อย ๆ เข้าก็
ดูบ่อยๆก็ความรู้สึกแบบเราอยากจะทำถ้าเราอยู่แต่บ้านของเราเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าคนอื่นก็ทำอะไรถ้าไม่ดูถ้าไม่เรียนรู้เราก็ไม่รู้
ซึมซับ ครับ ใช่ ใช่
อืม
ค่ะพอเราเรียนรู้เราก็มันเหมือนกระตุ้นเนาะ
ครับ
อืม
มันอยากจะท
ครับ
อืม
ำค่ะ
คือถ้าไม่ลงมือทำมันก็ไม่เกิดประสบการณ์นะครับผมถามพี่สุดานิดนึงโดนแบบผมไหม
ใช่
คือพอทำอย่างเงี้ยมันเป็นการสวนกระแสเนาะชาวบ้านเขาเห็นว่าเอาที่นามาทำลักษณะศาสตร์พระราชาปลูกไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างเขาว่าพี่ดีหรือพี่บ้า
ใช่ค่ะ เขาว่าบ้า <laughs> เขาถาม
<laughs> เหมือนกันเหมือนกัน
เขาถามว่าพี่ทำอะไรเมื่อวานปลูกหญ้าเนาะ
อ่า ครับ
มีสองคนมานั่งเขาเลี้ยงวัวแล้ว
อืม
ฮะ
เขาก็มาถาม
ฮะ
แล้วคุณปลูกอะไรเนี่ยบอกว่าปลูกหญ้าแล้วปลูกแล้วเวลาที่จะทำนาถึงฤดูทำนา คุณจะไว้แบบนี้เหรอก็เลยบอกว่าแบบไว้แบบนี้แหละเพราะว่าก็คือเราอยากจะให้มันยั่งยืนอ่ะเนาะ
เออ ครับใช่
อืม
เขาบอกว่าแล้วคุณจะเอาข้าวที่ไหนกิน
ไม่ต้องทำบ่อยๆอ่าฮะ
ก็เลยบอก4 ไร่นี่ไง
แล้ว
อืม
คือสี่ไร่
ก็แบ่ง อืม
สี่ไร่เราทำเป็นนาที่นี่เราทำเป็นนา อินทรีย์มาประมาณ7
ครับ
ปีละ
ฮะฮะ
ก็คือ มันก็ไม่ได้เยอะนะแต่มันก็พอได้อะประมาณ40-50กระสอบมันก็กินไม่หมด
ครับ คือเราทำเพื่อที่จะบริโภค
อืม
ใช
กันเองเราไม่ทำเพื่อขาย
่ ไม่ได้ทำเพื่อขาย
ใช่ใช่แต่เราขายตัวอื่นที่เป็นพืชสวนเราเนาะ
ก็ทำ ใช่ ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็คิดว่ารายได้รายวันของเราเนี่ยต่อไปเนี่ยเราก็จะเนี่ยอย่าง ตะไคร้เนี่ยเนาะ
เออใช่ได้ทุกวันแล้ว
อืม
ตะไคร้
ตอนนี้ได้ทุกวันแล้ว
คือเขาจะรับตลอด
ใช่ใช่
รับตลอดทีนี้พอ
ครับนี่ยางตะไคร้เต็มเลยฮะ
เรามีตะไคร้ขายเราก็จะได้รายได้
ครับผม
ตะไคร้กล้วยเนี่ยเราก็จะได้อย่างข่าพวกเนี้ย
ครับผม
พวกนี้เราก็จะได้เป็นรายวัน
ครับผมโดยเฉพาะกล้วยเนี่ยนะมันไม่ใช่กล้วยกล้วยอย่างชื่อนะครับเพราะว่าในต้นหนึ่งมันมีลูกด้วยนะพี่
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ มันก็จะมีลูก
สามสามหนอแล้วก็มีหัวปลีมีกล้วยอย่างที่เห็นอย่างเริ่มต้นเปิดคลิปมาเนี่ยได้ขายทุกอย่างเลย
มีกอออกมา ค่ะ ขายได้ทุกอย่าง ค่ะ
นะครับ
แล้วพี่ก็เริ่มปลูกทุเรียน
เออไหนไปดูที่พี่
เออ
มีทุเรียนสามต้น
ไปดูไปดูมันเป็นยังไงทุเรียนปรางกูเป็นยังไงบ้าง
เออไป เอาแต่พอกินใช่ไหมเนี่ย กะว่าไหนๆอยู่ศรีเกตเราต้องกินทุเรียนซะหน่อยใช่ไหม
เออผมก็เออเอา
คือคนทำไมคนอื่นเขาทำไม
ไม่ต้อง ไม่ต้องปลูกเยอะปลูกแค่กิน
ใช่
คนอื่นเขาปลูกได้ใช่
แบบเย้ยชาวบ้านเขา ว่าของฉันก็ปลูกกินเองได้เว้ยไม่ต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็เลยลองดูว่าพี่จะปลูกเป็นไหม
ครับครับลองดูพี่ปลูกนานหรือยัง
เออ
ก็3 เดือนแล้วค่ะ
โอ้
ติดแล้วแหละ
ของผมตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เหมือนกันเลย
8 ต้น
ต้นเงาะ10 ต้นตายเกลี้ยง
ผม ทุเรียน8 ต้นตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว